สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มจากโรงเรียนนวดไทยสปาสุรนารีนะครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ นวดวงในนะครับนี่ก็ไปใช้สำหรับร้านที่ต้องการนวดวงในนะครับ วงในก็จะแตกต่างจากวงนอกนิดนึงก็คืออาจจะเข้าไปอยู่ข้างใน ของลูกค้าอย่างนี้นะครับ ส่วนการใช้งานแล้วก็ดูความเหมาะสมนะว่าตรงไหนเหมาะสมเอามาดูท่านะครับไม่ยากนะครับสำหรับวงในง่ายๆท่าแรกก็ไขว้นะครับ ยกตัวขึ้นนะครับ แขนตรงนะครับ โน้มตัวนิดนึงนะครับ จะได้มีน้ำหนักสลับอีกข้างหนึ่งนะครับ กด นะครับ จากนั้นก็ย่อตัวลง เวลากดอย่าให้โดนนิ้วเขาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวหักต้องให้โดนเนินเท้านะครับ ดันนะครับ กดลงเห็นไหมครับ
ตอนแรก
ฟึบจากนั้น
แล้วก็
ก็มาวอร์มขานวดขาด้านในขาด้านนอกปกติ
อันนี้
เหมือนเรานวดทั่วไปนะครับ
ลง
นวดปกติ
นอก
ขาด้านใน
ตัว
นะครับ กี่รอบขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเรานะครับ ว่ากี่รอบนะฮะ3 รอบก็ได้นะครับ อันนี้ครูจะสาธิตย่อๆนะครับ
เป็นศอกเล่นหลัง
แล้วมาทำด้านนอกนะครับ
สองจุดขึ้นไป
พอเราทำเสร็จนะครับ2-3 รอบตามที่เราพอใจแล้วก็
ลงไป
มีวอร์มนะครับ อาจจะวอร์มด้านนอกก่อนด้านในก่อนได้หมดนะครับ ไม่ผิดนะครับ
อันได้
เอียงเท้านิดนึงนะครับเวลาวอร์มนะจะได้ไม่โดนกระดูก นะฮะ โอเค จากนั้นก็มาคลึงหลังเท้าง่ายๆคลึงตรงข้อต่อเนี้ยนะครับคลึงแล้วก็ไล่มาให้ทั่วหลังเท้าเลย นะ อันนี้คลึง ไม่ต้องหนักมากนะครับคลึง
ตอน
จากนั้นก็ดึงนิ้วเท้า วางมือซ้อนกันอย่างนี้แล้วก็ดึงทีละนิ้วโยกนิดหนึ่งก่อนก็ได้แล้วดึง นะครับ ดึงนะครับ ดึง ไม่ลั่นไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปฝืนนะครับ เสร็จแล้วก็วอร์มนิดนึงเห็นไหมครับ กำเอาใจนิดนึงทำด้านนี้เหมือนเดิมนะฮะ ด้านนี้ก็ แนวในก่อนนะครับ แล้วก็โน้มตัวทิ้งไปนิดนึงจะได้มีน้ำหนัก อันนี้ก็ทำด้านอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยครับ กี่รอบดูความเหมาะสมนะครับ ขั้นต่ำ3นะครับ แล้วนี่เหมือนกันด้านนอกนะฮะ แล้วก็คลึง
ตัวเองไม่ค่อย
เหมือนเดิมข้อเท้าหลังเท้าไล่ไปให้ทั่ว
เออ
นะ
ไม่ใช่อันนี้เขามีเวลา
เสร็จแล้วก็ดึงนิ้วนะครับ ดึงนิ้ว
ขึ้น
เห็นไหมครับ
ต่อไปใช่ไหม ได้
เสร็จแล้วก็กำหัวใจนิดนึงนะฮะ
บอก
ต่อไปนะครับเราก็มาแยกขาออกนี้นะครับ แบะออกนี้แล้วก็ทิ้งซ้ายทิ้งขวานะครับเอาซ้ายก่อนซ้าย3แนวฝ่าเท้าที่เราเรียนนะครับ ไปแล้วนะฮะ มีแนวบนกลางล่างนะครับ ก็ทิ้งไปอย่างนี้นะครับ ทิ้งน้ำหนักไป นะครับ
ขาเล็ก
ให้เหมือนช้างเดินนะครับ บนเสร็จแล้วก็มาแนวกลางเห็นไหมครับ ทิ้งไป ทิ้งมาทางซ้ายกดซ้ายมาทางขวากดขวานะครับ แล้วก็ไล่ให้ครบ3แนวนะครับ จะ 2-3 รอบก็แล้วแต่เรานะฮะเอาความเหมาะสมเป็นหลักนะครับ พอเสร็จแล้วก็อาจจะ warm นิดหนึ่งแถมได้ไม่ผิดนะครับไม่มีอะไรผิด warm เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็เปิดลมใต้ตะตุ่มที่เราเรียนไปแล้วในวงนอกนะครับ เปิดลมใต้ตะตุ่มกดลงไปนับ1 2 3นับ1ถึง10นะครับ4 5 6 7 8 9 10แล้วปล่อยช้าๆนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับก็โยกขึ้นลงนะครับเราอาจจะรวบเลยก็ได้นะครับเราไม่ต้องแยกเส้นนะครับท่านี้ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ นะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ จากนั้นก็มาคืนเข่า นี่เสร็จแล้วก็มาคืนเข่าเลย คืนเข่านอก ในนะครับ วน อย่างละ3รอบขั้นต่ำนะครับ จากนั้นก็มาขาท่อนบนเราจะใช้มือคู่ก็ได้นะครับหรือเราจะใช้มือสลับกันก็ได้นะครับเอาลองมือคู่ก่อนนะครับ ทิ้งตัว1 2 3ย้ายเหมือนเดิม1 2 3ย้ายเหมือนเดิมนะครับ1 2 3ย้ายเหมือนเดิมนะครับอันนี้มือคู่นะส่วนเราจะเลือกใช้อะไรขึ้นอยู่กับตัวเราจากนั้นก็ลองสลับดูก็ได้สลับก็เดินแบบนี้ โยกซ้ายโยกขวาแบบนี้นะครับ นี่คือแบบสลับมือเราก็เลือกใช้เอาว่าชอบแบบไหนนะครับ พอเราสลับขึ้นไป 2-3 รอบ พอดีแล้วก็ เปิดลมขาด้านซ้ายของลูกค้าก่อนนะครับงอขานิดหนึ่งไม่ต้องงอเยอะนะฮะงอนิดเดียววางมือเข้าไปตรง รอยขาพับนะครับต้นขารอยพับนี่ครับก็คือขอบกางเกงในนั่นเองนะครับ หรือเราจะแตะนิ้วก้อยดูแล้วก็ตรงกระดูกตรงนี้วัดลงมาก็ได้ ก็กดเปิดลม นะครับก็ไม่เกิน45วินาทีเหมือนเปิดลมทั่วไปนะครับถ้ากดโดนมันเส้นมันก็จะเต้นตุบๆที่มือเรานะฮะ สมมติว่าครบแล้วก็แล้วกันนะอันนี้ถือว่ายังไม่ครบแต่ว่าถือว่าครบแล้ว ตีไปสักประมาณ30วินะครับ จากนั้นค่อยๆปล่อยช้าๆมันก็จะร้อนวูบมาที่ขาเรานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ทำการวอร์มนิดนึงนะครับ วอร์มนิดนึง พอไม่ต้องวอร์มนาน อันนี้เหมือนกันเปิดลมวางฟุบเข้าไปเลย เปิดลม บางสำนักเปิดมือคู่นะครับแต่มันรู้สึกว่าไม่สุภาพนะเพราะฉะนั้นเราเปิดทีละข้างนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆปล่อยช้าๆนะครับสมมติว่าครบแล้วนะครับ มันก็จะวูบร้อนวิ่งมาตามขาเรานะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นก็วอร์มนิดนึงเป็นพิธีเหมือนเดิมนะครับ วอร์ม จบแล้วก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิม นะครับ เราจะโยกคู่ย้อนอย่างนี้ก็ได้ตามใจเราได้หมดนะครับ ครึ่ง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  ถอยมานะครับ อันนี้จบนะครับ ตอนที่ 1 ของ การนวดวงในนะครับ สวัสดีครับ